สาวน้อย 100 ชุด หรือ 200 แล้วบ่ตอนนี้ 100 ชุดน่าจะไม่อยู่แล้ว ได้ใส่ชุดละมื้อสองมื้อ นอกนั้นห้อยไว้ เพราะว่าชุดใหม่มาตลอด อันนี้ก็ชุดตามเทศกาลเลยค่ะ ชุดตรุษจีน ชุดอาหมวย นะฮะ มาแล้ว น่ารักมาก น่ารักแฮง พ่อจ๋า คุณย่ามีฮอตคลิปให้เบิ่ง คือคลิปชุดนี้มาจากพ่อบีบอส เฮาเว้าถึงแต่ตอนที่ต้นเดือน ว่ามีชุดมาแล้ว เฮาเคยเว้าหาชุดนี้แล้ว คุณย่าเคยเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับชุดนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วชุดนี้ก็มาจริงๆ มาตรงเทศกาล ตอนแรกเพิ่นว่าสิบ่มี
กลุ่มเปิด
ว่าเจ้าภาพเพิ่นเป็นงานฟรีเนาะ แต่ของเฮาอะมีกลุ่ม มีปิด มีไลฟ์ ก็เลยทำกลุ่มเปิด อีหล่าเมื่อคืนนี้ก็บ่ค่อยเต็มร้อยปานใด เนื่องจากวันที่ไปแสดงที่คืนก่อนน่ะ มันลม ลมจนพัด อีหล่า ไทเฮาก็คุยกันอยู่ว่า มันอากาศหนาว อากาศหนาวตีกลับเข้ามาแล้ว มรสุมหอบความหนาวมา ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว แต่ด้วยความที่อีหล่า แล้วก็อีหล่าก็น่าสิร่างกายบ่ได้พักผ่อนแน่ ก็เลยเกิดอาการไข้นิดหน่อย แต่ก็ยังเต็มร้อยอยู่แหมพี่น้อง เมื่อคืนนี้ขึ้นไม่ค่อยเต็ม น้องบอกแล้วว่าน้องเสียงแหบๆ ลุงออดบอกว่า เสียงมันแหบหรือดังแหบ ขนาดไข้ ความสดใสร่าเริงก็ยังออกมาอยู่ แล้วออกมาพร้อมกับชุดอาหมวยนะฮะ น่าฮักแฮง พ่อบีบอสขยันหามา ขยันเสิร์ฟ คนที่ขยันเสิร์ฟคือพ่อบีบอส ต้องยกเครดิตให้พ่อบีบอสเลยนะครับ พ่อจ๋าชอบมาก ชุดนี้เป็นชุดที่เฮาเคยเห็นอยู่ในช่องบอสน้อย บ้านฮักบอสน้อยอาอายแล้วนะคะ คุณย่าเคยเอามาเฮ็ดคลิปแล้ว เป็นชุดที่ ชุดตรุษจีน ชุดอาหมวย น่าฮักแฮง คลิปนี้ ชุดนี้มาจากบ้านฮักบอสน้อยอาอาย โดยนำทีมโดยพ่อบีบอส ขยันเสิร์ฟนะคะ พ่อบีบอส สาวน้อย 100 ชุด ไม่น่าจะอยู่แล้ว 100 ชุดบ่น่าสิอยู่แล้ว น่าสิเกิน 100 แล้ว ตั้งแต่เข้าวงการมา อีหล่าบ่ได้ซื้อชุดเองจักเทื่อ พ่อๆ แม่ๆ จัดให้อย่างสวยหรู อย่างงาม คุณย่าไปส่องเบิ่งแล้ว ชุดที่เราคุยกัน น่าจะเป็นชุดนี้แหละค่ะ เพราะว่ามีดอกไม้อยู่ คุณย่าขอประทานอภัย คุณย่าเบิ่งบ่ชัด น่าจะเป็นชุดนี้แหละ ชุดเดียวกันนี่แหละ สีชมพูนี่แหละค่ะ น่าจะโดนไฟแล้วอยู่คนละที่ เพราะว่าน่าจะอยู่ที่การจัดไฟ ชุดแบบเดียวกัน ชุดนี้แหละ ชุดสีชมพูที่ใส่เมื่อคืน ใส่สองมื้อแล้ว แต่เป็นชุดที่แม่ๆ ในวงเพิ่นแก้ให้ เพราะว่ามาตอนแรกๆ น่าจะคับนะคะ เป็นชุดเดียวกัน คาดว่าเป็นชุดเดียวกัน <laughs> ไปดูแล้ว ไปส่องเบิ่งคักแล้ว บัดนี้มาเว้าเรื่องชุดอาหมวยนะคะ ชุดตรุษจีน อีหล่าใส่ ทำผมก็ทำเข้าเซตพอดี แม่มาก็เก่งเก่ง แม่มาก็จัดหน้าให้อาหมวยสวยมาก สวยงามแฮง เหมือนคุณหนู เหมือนลูกเถ้าแก่ เหมือนเป็นเถ้าแก่เลย เถ้าแก่น้อย คุณย่าก็เอิ้นเถ้าแก่น้อยนะคะ <laughs> น่าฮัก แล้วก็มีคลิปตอนแรก เข้าใจว่าบ่ได้ขึ้นกลุ่มเปิด คิดว่าอีหล่าน้อยสิบ่ได้ขึ้นกลุ่มเปิด พอพ่อจ๋าเห็น พ่อจ๋าก็อยากโชว์ลูกสาวมาก คุณย่าทุกคนน่ะ ไทเฮากะถ่าอยู่ว่า เพราะว่าเราเห็นคลิปลุงโต้งเอาชุดมาส่งอยู่ ถ้าไม่ต้องเห็นใส่ภายในมื้อคืนนี้ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีน อีหล่าจัดทันทีเลยค่ะ พ่อจ๋าไม่รู้ว่าลูกสาวจะใส่ ลุงออดหรือใครก็ไม่รู้ อันนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจของอีหล่าเอง แล้วชุดน่ารักมาก ชุดเป็นชุดคุณหนูน่าฮัก ชุดเป็นชุดคุณหนูน่าฮักแฮงพี่น้อง เราไปดูเลยนะคะว่า ตอนขึ้นบนเวทีอีหล่าว่าจั่งใด อั๊วเป็งคงจีน อั๊วมาจากเมืองจีน คือเล่นได้เข้ากับบรรยากาศดีแฮงแหม ไปดูตอนที่พ่อจ๋าฝึกคำเว้าให้ ว่าแบบใด พ่อจ๋าก็มีคำเว้าดีๆ น่าจะ กินไก่ก็ไล่ กินหมูก็ไล่ <laughs> กินเป็ดก็ไล่ กินไก่ก็อร่อยนะคะ ไปดูความน่ารัก ความตะมุตะมิ ความตะมุตะมิแหละ มีความน่ารักก่อนขึ้นเวทีและตอนที่ขึ้นไปบนเวทีด้วย ไปดูนะคะว่าน่ารักน่าชังแค่ไหน เป็นความรัก ความผูกพัน ความฮักความแพง ขอบคุณพ่อบีบอส อันนี้ยกเครดิตให้พ่อบีบอสนะคะ พ่อบีบอสคือเป็นพ่อที่ซัพพอร์ตหลังบ้านให้อีหล่าน้อยได้ดีอีหลี บ้านพัก บ้านฮัก บอสน้อยอ๊ะอาย เป็นจุดศูนย์รวมความรัก ไม่ว่าจะเป็นมาลัยออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นชุดเสิร์ฟให้ลูกบ่ขาดขยะขยาย ตอนนี้ก็ยังมีอีกชุดหนึ่งเด้ที่บ่ทันได้ใส่ คือชุดสีเหลืองลูกเทพ เรารอดูอยู่ กำลังแก้ไขอยู่นะคะ เพราะว่ามาแบบมีหน้าอก อีหล่าบ่มีหน้าอก ก็เลยกำลังเฮ็ด น่าจะได้เห็นเร็วๆ นี้แหละค่ะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปดูความน่ารักของเถ้าแก่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ
ร้องสิ
อั๊วเป็งคงจีนอะฮิฮิฮิ
อั๊วเป็นคนจีนอยู่เมืองไทยละ โอ้ย อั๊วอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นคงจริงแล้วมาอยู่เมืองไทย เป็นเจ๊กแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นคงจริงแล้วมาอยู่เมืองไทย เนื้อเป็ดอั๊วกะคิงลาย เนื้อไก่อั๊วกะคิงลี เนื้อเป็ดอั๊วกะคิงลาย เนื้อไก่อั๊วกะคิงลี ไม่มีเนื้อย่างเกาหลีอั๊วอยู่ไม่ได้ เป็นเจ๊กแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็เป็นคงจริงแล้วมาอยู่เมืองไทย เนื้อเป็ดอั๊วกะคิงลาย เนื้อไก่อั๊วกะคิงลี เนื้อเป็ดอั๊วกะคิงลาย เนื้อไก่อั๊วกะคิงลี ไม่มีเนื้อย่างเกาหลีอั๊วอยู่ไม่ได้ อี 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 อี
เป็นหยังคือได้มาทีมนี้คือบ่บอกลุงออดเนี่ย
อันหยังก็จ้ะ
คันที่ใส่ชุดอาหมวยมากคือบ่บอกลุงออดใกล้โดดเนี่ย
อี อี อี
อีหยังคืออีอี
อั๊วเป็งคงจริง เป็งคงจริงแล้วมาอยู่เมืองไทย
เป็นหยังคือได้มาทีมนี้คือบ่บอกลุงออดเนี่ย
อันหยังก็จ้ะ
คันที่ใส่ชุดอาหมวยมากคือบ่บอกลุงออดใกล้โดดเนี่ย
อี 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 อี
อีหยังคืออีอี
อั๊วเป็งคงจริง เป็งคงจริงแล้วมาอยู่เมืองไทย